สว่างขอให้สมหวัง ดังว่า
จะเป็นศัตรู หมู่มิตรใครที่ มันคิดอาฆาตต้องยอมจำนน ด้วยอำนาจขององค์พระศาสนา
ทุกคนเริงรื่นสำราญเราสั่งเกณฑ์การใกล้ๆต้องฝืนจริต ผิดนิสัยเพราะภายในใจ อิจฉา
ยิ่งขอให้ชาติบ้านเมืองจงรุ่งเรืองวิไล ให้ปวงราชทั้งหลายสิ้นทุกข์สุขใจจันจ้า ขอให้บ้านเมืองนี้จงสุขี มั่งคั่งบุญช่วยส่งผลที่สร้างจงอย่าได้สาง หันษา ให้บ้าน เมืองรุ่งวิไล ลูกขอ วอนไว้
เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกศรรามครับ รับบทเป็นเจ้าดาวเปลี่ยนกับน้องรถเบนซ์เชิญครับ
มาติดต่อขอปล้น
ดาว ที่จะทำได้หรือไง
ปล้นตรงไหนได้มั่ง
ต้องยืนสะดุดเสียแล้วไอ้เด่น น้องยืนประเด็นเสียงดุ ฟังน้อง
รู้จักเขาไง
มันแยงพูดยุงฟังน้องระบุแทบบ้า
โตไว
ต้องมาเป็นโจร จำใจ มีเคยปนใคร ไปทั่ว พอสั่งกำชับ ให้เดินทางชั่วใจก็ กลัวกลัวกะกา
มึงดู
ดาว
สิ่งที่เราต้องการ คือสร้อยเส้นนั้นถ้ามึงได้จังหวะนะ มึงกระชากสร้อยไปเลย แต่ถ้ามึงไม่มั่นใจก็ฉุดไปเป็นตัวประกันเข้าใจหรือเปล่า
แต่คนมันเยอะมากเลย
ยังไงมึงก็ต้องกลัว
เรากลับดีกว่า
อยากมัวจดจดจ้องจ้อง กูอยากรู้ มึงมองอะไร มึงต้องใจดำทำให้ได้ อย่าทำเฉยชัยเชื่องช้า ขึ้นชื่อว่าเสือ ก็ต้องเป็นเสือ ถ้าเจอเหยื่อต้องขยำมึงอย่าได้กลัวเวรกรรมพี่เอ๋ยอย่าทำย้ำข้า
ถ้าพี่ ไม่ทำยอมถอย
พ่อคงไม่ปล่อยมึงไป
ไปช่วยดิ
กระชากแส้
แม่
ฟาดใส่
โอ๊ย โอ๊ย
ดูน้องนี่ มึงต้อง
ไปมึงต้องมึง
โอ้ยมันเจ็บหัวไหล่ข้างขวา
ไม่เป็น
หมดทางจะดิ้นเสียแล้วไอ้เด็ก
มึงอย่าทำล้อเล่น ลีลากูบอกให้มึงต้องไป
แม่
ไป
เด็กขอโทษแม่
เมื่อได้จังหวะ เจ้าเด็กเจ้าดาวก็ได้ลูกกับ
คุณพี่ทำยังไงดี
คุณเอกพวกมันเป็นใครกันขอได้ใช้ฝ่าบาทไอ้เจ้าหลวงมันจะ
พระหลานหลวงทั้งสอง
ไปคุณพี่
รีบตามไปช่วยหลานเรา
ไปเลยคุณพี่
เฮ้ยพวกเรา
เอา เฮ้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับตอนนี้ เจ้าดาวกับเจ้าเด็ดได้ฉุดสองพระหลานหลวงไปแล้ว เอา เฮ้ โจรกลับใจจะเป็นไปอย่างไรครับยิ่งดึกยิ่งสนุกศิลปินเรายังอยู่กันอีกเยอะครับพี่น้อง
อี ทำไมของแกนี่มันเป็นบ้าแล้วไงรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันนี่แหละเป็นเจ้าฉันฉันเป็นท่านหลานหลวงแกทำแบบนี้นะหัวแกจะหล่นจากบ่าฉันบอกเลยให้นะว่าแกทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะหน้าตาก็ไม่ดีนิสัยก็ไม่ดีด้วยนี่แกทำอาชีพอะไรแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกน่ะไม่ใช่คนดีเพราะคนดีเขาไม่ทำแบบนี้อีกแน่นอนมาดูสิยกพวกกันมาขนาดนี้เนี่ยแกมันจะแกเป็นใครเนี่ยฮะแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่มันชั่วแล้วมันก็เลวมากเลยไม่มีใครสั่งไม่มีใครสอนให้แกกันหัวแกจะหล่นจากบ่าแล้วฉันจะบอกให้นะว่าแกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องยังไงมันก็ไม่ถูกฉันเป็นผู้หญิงนะมาแตะต้องตัวฉันแบบนี้นะฉันก็ต้องเสียหายนี่แกพูดมาเดี๋ยวนี้แล้วแกเป็นใครทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะพูด
แหมฉันน่าได้ฉันจะได้พูดต่อฉันไม่ชื่อเสือดาวเป็นลูกขุนโจรเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้ถ้าเอาฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปแล้วนะสร้อยของฉันเขาจะสุขสบายไปอีกนานและ
เหนื่อย ไอ้ดาวสู้เขา
แต่ว่า
ที่สำคัญเลยฉันจะบอกเลยเธอเป็นใครเป็นราชธิดาเป็นราชธิดาทำไมฮะจะพูดจาอะไรเนี่ยระวังนะระวัง
ฉัน
เออ
เดี๋ยวพูดจาไม่เข้าหูฉันฉันสามารถปาดคอเธอได้
ไอ้ดาว เออ
ฆ่าฉันได้ตรงนี้เลยเพราะว่าฉันเป็นโจรฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ใช่
ทำอะไร
ปาดคอไง
ฮะ ปาดคอแล้วไงฉันไม่ตายอยู่แล้วเธอทำอะไรฉันไม่มีสิทธิ์ตายเข้าใจป่ะ
โอ้ย แก
จะทำอะไรอีกอ่ะฮะ
ตัดลิ้น
อ่ะ เออเออเออ
เอ้ย
เออจะบอกว่า
เอ้ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
มึงขยันเล่นเลย ไม่ยอมเขาไม่บ้าง นี่ก็ไม่เถียงเถียงเขาไม่ทันอีก
ยอมมา
จับมาทำไมอ่ะจะจับกูมาทำไมอ่ะกูไม่กอดเถอะกูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใครจับมึงมา กูไม่ได้จับมึงมามึงวิ่งนำกูมา
กูวิ่งเหรอ
เขาก็เห็นกันทั้งงานกูไม่จับแก่บูนี้กูจะเอามาทำไมล่ะ
อุ้ย ไม่อย่าพูดอย่างนี้นะบาส
ทำไม
พ่อมึงได้กูอยู่
เป็นแม่กูอีกคนแล้ว
ใช่
เพชรจะบอกนะ ที่ฉันจับเธอมา
น่ากลัว
เพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ดูท่าทางและสร้อยเส้นนี้เนี่ย ถ้าจะมีราคาไม่น้อย ถ้าหากว่าฉันได้ไปลูกน้องในซ่องโจรฉัน คงจะสุขสบายไปอีกนาน แต่ดูหน้าเธอสิ
ทำไมอย่านะเอ้ยอย่าเข้ามานะอีสกปรกจริงเลย
นะ
อ้าย อีแบะ
แต่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ฮะ เป็นได้ที่ดา แตะนิดหน่อยแตะหน่อย
นี่
ยังไม่ได้จับเลย
ยัง
กูว่าปล่อยเถอะกูดูแล้วปัญญาอ่อนมานางเอกเนี่ย ปล่อยไปเถอะ
ฉันเป็นเจ้าวันนี้
เป็นเจ้า
ฉันเป็นราชนี
เจ้ามือเหรอ
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
นี่นี่นี่เจ้ามือนี่ตะตุ่มด้าน
ไม่อย่าไปยุ่งกับเขา
กูชอบนั่งเล่นสีขา
ไหนหน้าตาเธอก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่
อย่านะ แกจะทำอะไร
ก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้น
ดูสิ
ฉันก็จะ
จะอะไร
ปล้นสวัสดเธอไงล่ะ
ไอ้ดาว
อะไร
มึงรู้ไหมในที่นี่ที่ไหนเนี่ย เรา
ทำไม
เราวิ่งเข้ามาในถ้ำเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีหินย้อยด้วยเนี่ย ไม่เห็นเลยเนี่ยหินย้อยเนี่ย
อย่า
เดี๋ยวก่อนเจ๊
อย่า
เจ๊ เป็นอะไร
ก็จะปนหวานอ่ะ
อ๋อกูโดนปล้นสวัสด เจ๊ฟังผมนะ ผมไม่ทับทางพ่อผม
ไม่เอาสักหน่อย
ไม่ไม่ครับของพ่อ
คิดว่าน่าจะได้มั้ง
ไอ้นี่ลูกกตัญญูซะด้วย เตรียมตัวเถอะ
ปล่อยฉันไปนะ
เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลยเข้าใจไหม
ไม่รอดแน่
แรงเยอะเลยนะ
ฮะ
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูปอกเปื้อนไอ้โจรป่า จะไรเงาหัว ข้าทราบปัญหาพอรู้ ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
อย่านะ
อย่าทำเป็นเยียนเป็นยวน
ตายแล้ว
คืน เล่นลิ้นมาตีรวน
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
มาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสภาพ
ไม่ชอบ เฮ้ย
ถ้าให้เป็นผี ท ไม่หยุด
นี่
จู้จี้ กวนใจ
โรคจิตได้ไงกันเจ๊
ไอ้ดาวหอมเลยไอ้ดาวหอมไอ้ดาวหอมเลยเว้ยเออ ไอ้ดาวเขาสู้มึงว่ะ
โอ้ย
มึงโดนผู้หญิงต่อยหน้าแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน
ต่อยหน้าเฮ้ย
เอาอีกแล้วเมื่อวันก่อนก็หอมวันนี้ยังหอมอีกได้ไงกัน
มาแล้ว
นี่ทำไม่ผ่อนเลยเฮ้ย เฮ้ยทำฉันงั้นเหรอ
โอ้โหแทงเข่า โดนกล่องดวงใจเป็นไง เป็นยังไงอาการ มันเป็นไง จุก
โอ้ย
โอ้ยอะไรจะแรงดีขนาดนี้ฮะ งานก็เยอะ แรงก็ไม่ลดเลย โอ้โหสอนราม ผ่านอะไรเนี่ย
กินอะไรเข้าไปนะ
เฮ้ยเป็นไงวะเพื่อน
หมดแล้วปรมาจารีกู
เฮ้ย มึงต้องหอมเขา
เอาเขาหอมกูเนี่ย ผู้หญิงอะไรวะ
เออ เป็นผู้หญิงอะไรเนี่ยอ่ะไม่ใช่แล้ว
เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเลย
ทำไม
นู่นเป็นราชบุตรปานแดงไปแล้ว
เฮ้ย นี่เอาปากเธอออกมาจากแก้มฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ปากฉันอยู่ที่ฉันนั่นแหละ เป็นไงบ้างคะ พาฉันไปไหน
ไปเอาตังค์ก่อน ไปเอาตังค์
ตายแล้ว
อยากมีผัว